ถึงเวลาใช้จินตนาการค่ะกับช่วง Art Creation วันนี้พี่แนนจะสอนน้องๆพับกระดาษเป็นรูปไดโนเสาร์จะยากหรือว่าจะง่ายแค่ไหนนั้นไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยจ้า อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้คือ กระดาษสีสองหน้าสำหรับตกแต่ง ไม้บรรทัด กรรไกรและคัตเตอร์ กาวสำหรับยึด ตาตุ๊กตาสำหรับตกแต่ง เริ่มต้นจากให้น้องๆค่ะนำกระดาษสีสองหน้านะ มาพับครึ่งแบบนี้นะจ๊ะ สำคัญที่สุดคือวาดรูปไดโนเสาร์ค่ะ พี่แนนร่างไว้แล้วค่ะ พี่แนนจะเขียนเส้นให้เข้มขึ้น แค่นี้เองค่ะน้องๆขั้นตอนต่อไปคือหยิบกรรไกรขึ้นมาแล้วก็ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดเลยนะ ตัดตามเส้นที่เราร่างไว้เลยนะคะ น้องๆ คะเวลาใช้กรรไกรหรือว่ามีดคัตเตอร์เนี่ยต้องระวังให้ดีนะ ถ้าเข้ามือมาเจ็บแย่เลย แค่นี้เองค่ะน้องๆ ก็จะได้รูปไดโนเสาร์ที่มีขนาดเท่ากันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เป็นเพราะว่าเราพับครึ่งไงคะน้องๆ เห็นไหมว่าสัดส่วนของไดโนเสาร์เนี่ยเท่ากันจริงๆด้วยนะอ่ะต่อไปค่ะ สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้เลยไดโนเสาร์เนี่ยต้องมีหนามออกมา น่ากลัวแต่ว่าน่ารักด้วยอ่ะใช้มีดคัตเตอร์จ้า ตัดไปตามรอยสามเหลี่ยมที่เราวาดลงไปตรงกลางเลยนะคะ เวลากรีดกระดาษนะคะ ออกแรงนิดนึงจะได้ทะลุทั้งสองด้าน ตอนนี้เรากรีดกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราจะเอาหนามของไดโนเสาร์ออกมาดูซิว่าจะเป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลย โอ้ น้องๆเห็นไหมคะ พี่แนนเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงอะไร ทุเรียนไง น่ากินมาก อ่ะ มาอีกด้านหนึ่ง อ่ะ แล้วเราก็จะได้ไดโนเสาร์ที่มีหนามน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นพับกระดาษเป็นรูปไดโนเสาร์กันเลย เริ่มต้นกันที่การพับคอของไดโนเสาร์นะคะ น้องๆ เนี่ยพับกระดาษเป็น สี่สิบห้า องศาแบบนี้มาดูกันแล้ว คอ สี่สิบห้า องศา จากนั้นขยับมือขึ้นมาส่วนบน พับหัวให้เขาด้วย แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าต้องมีอะไรที่สวยกว่านี้แน่นอน ให้น้องๆ นะจ๊ะ กลับด้านของกระดาษ หลังจากนั้นนะ ดันกระดาษขึ้นมา ว้าว ได้ไดโนเสาร์น่ารักแล้วค่ะ ดูสิมีหนามด้วยน่ารักมาก ที่สำคัญที่สุดอย่าลืม ติดลูกตาให้เขาด้วยนะ เป็นตาตุ๊กตาจ้า ได้แล้วค่ะไดโนสุเฮ้ยไดโนเสาร์ <laughs> น่ารักใช่ไหมล่ะ น้องๆ เห็นไหมคะว่ากระดาษแผ่นเล็กๆ ธรรมดา ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป ก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ นี่ไง น้องทุเรียนของพี่แนน ความคิดสร้างสรรค์มีอยู่ในตัวเรา หัดคิดและดึงจินตนาการออกมาใช้บ่อยๆ อีกหน่อยน้องๆ ก็จะคิดเก่งเองค่ะ แล้ววันนี้น้องๆ ได้ข้อคิดอะไรจากการทำสิ่งประดิษฐ์กับพี่แนนบ้างเอ่ย เขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังได้นะคะ ที่รายการเป็นเด็ก ตู้ปนยี่สิบห้า อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  สิบ คนแรกที่เขียนจดหมายเข้ามาพี่แนนมีของรางวัลให้ด้วย นั่นก็คือ วี ซี ดี Art Creation ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของพี่แนนหมดลงแล้ว แต่ครั้งหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่พลาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายนะคะ